Bitch I graduated. Bitch I graduated. อ่ะ คบกับพี่ได้ปริญญาใจแต่น้องอยากได้ใบไว้อวดข้างบ้านอะ โทษ Bitch I graduated อวดป้าอวดน้าอวดอาอวดยายว่า Bitch I graduated อวดแมวอวดหมาอวดนกอวดควายว่า Bitch I graduated อวดพ่ออวดแม่อวดคนทั้งบ้านว่า Bitch I graduated บอกปู่บอกยายอย่าลืมส่งต่อให้เพื่อนในไลน์นะว่ากูเรียนจบ I graduated three point oh don't at me baby จนตีสามกันฉลองไม่ไหวเอาให้ป้าข้างบ้านมันกระอักเลือดตายอย่างนี้ต้องชนละป้ากี่ขวบต้องเปิดละ
เอาเป็นว่าตามนี้ มาพอแล้วพอแล้ว ถึงละ รอสักแป๊บนึงรอแป๊บนึง แต่บางทีอ่ะ เขาไม่เข้าใจกูไงว่ากูเนี่ยเป็นคนกูเนี่ยเป็นคนขายเว้ย ขายผลงานนะครับ กูเนี่ยเป็นคนขายนะ โอเคนะแม่เชื่อต้องเชื่อผมนะครับเอ้ยน้องเก็บกล้องไว้ เออเบาแค่นี้ก็พอขออันเดียว
กี่รอบแต่ว่ากูก็ยังไม่เข็ดเลิกไม่ได้ถ้าฝันกูยังไม่เสร็จทำไมก็จนตัวกูเฟล็ก สมองเป็นขีดเปอร์เซ็นต์และอีดิ้งไม่ใช่แค่นั่งเมากูหายมีฟีลิ่งพวกกูฟาโกกูทำไมกูมีวีถ้าไม่จับมันอาจจะดียี่ก็ต้องพื้นสีเขียวจีกูนี้ดิโนแคปโนลิงถ้าต้นกูอีดีพวกกูสู้มาด้วยตัวเองโนจีซีระวังปากที่มันจะบลีดิอ้าวดูพวกกูในบูคลีปอย่ามีโบไอ้สัตว์จะมีบีไม่ต้องสึกสะเออมาตีซีว่าหลังรถกูมีสองและมีสีเล่นกับงูระวังกูมีพีถ้าพูดถึงวีกูบอกว่าวีลีราคาเสรีกูวีกูดีกูบอกไอเกียมาละ กูพูดแล้วทำกูไม่เวิร์กแค่ I'm stuck right we get chase money กูเอาเงินมาแซ่บหัวแรกกูไม่ฟังผิดนะกว่าที่กูจะเดินมาตรงนี้ได้มันมีอะไรหลายอย่างที่ต้องแลกได้กูมันต้อง pay for me อยากได้ของดีเงินที่ฉันต้องการกูต้องรวยกว่าที่กูจะทำเมียมึงอยากให้กูเต็มเลยได้คอมกูไม่กินหรอกเบรดี้กูขายเนื้อแค่นี้เบอรี่เออกูเหลือเวลาอีกไม่มากกูต้อง กูเลยต กูข้าไปก่อนทำงานกูนั่งยาว กูราจะมีเคเคทูเดหัวหินแล้วก็ชาทำกูเมาบลิงกูฮัสฮาร์ดอยู่กับเอรีเลิกเอ้ยพวกมึงอย่าเศร้าซี กูข้าไปก่อนทำงานกูนั่งยาว กูราจะมีเคเคทูเดหัวหินแล้วก็ชาทำกูเมาบลิงกูฮัสฮาร์ดอยู่กับเอรีเลิกเอ้ยพวกมึงอย่าเศร้าซีและพวกกูชอบมึงเข้าใจ
กล้องไม่ติดเลยอ่ะ one two three
วีบีเคของชาวไซ
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งใส่กันดิ
สุดไปทุกสายเหมือนมันบอกมีเค
มันบอกมีเค วะ
มึงจะรีบไปจริงปะล่ะแล้วที่ลงไปโจมตีนี่จริงปะล่ะพวกกูเลยไปถึงตายดี
มันจริงปะล่ะมันตีมีจริงปะล่ะ กูเล่นไปถึงตายก็ดีแล้วแหละ
ให้มึงมาดูกูนี่
ดูเป็นเพลงกันดีกว่า
ก่อนแดดีวันที่ฟันในกูคอมจริงแดจริงมันไม่โอมีติงแดซิงกูแต่ต้องมี ดูดีเราไปชอบดิมันสำคัญที่กูเป็นวันดิลิงก็ลิงพายุไม่หันนี่ลิงก็ลิงลิงเก้าสิบร้อยปี กูไปกันพาดิตามมองตามมาตามมาลาสิคิลเลอร์คิวสไตล์โคชชิวฟิวซัมบาลีลาโคตรริวเคปากทางที่เลยมันบอกมีเพลงความสุขไปทุกสายเหมือนมันบอกมีเคมึงจะรีบไปจริงปะล่ะแล้วที่ลงไปโจมตีนี่จริงปะล่ะพวกกูเลยไปถึงตายดีแล้วแหละให้มึงมาดูกูนี่